สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับสำหรับ อี พี นี้แอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินและทีมงานด้วยนะครับ
มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะครับ ทีมซาอุไม่ยอมแพ้หวังทุ่มสุดตัวคว้าเควินเดอบรอยน์เดลิเมลนะครับได้รายงานว่ายืนยันว่าเควินเดอบรอยน์นะครับยังคงตกเป็นเป้าหมายหลักของหลายสโมสรในซาอุดิอาระเบียนะครับที่ตอนนี้นะครับพร้อมจะทุ่มพร้อมที่จะประเคนค่าเหนื่อยแข่งกันเพื่อปิดดีลหลังสัญญาของเควินเดอบรอยน์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับกำลังจะสิ้นสุดลงหลังจบฤดูกาลนี้ก็คือย้ายฟรีนั่นเองนะครับ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ทีมดังจากซาอุดิโปรลีกมีความพยายามที่จะจีบทางด้านเควินเดอบรอยน์นะครับเพื่อที่จะปิดดีลคว้าตัวยอดเพลย์เมเกอร์ของเรือใบสีฟ้าของเรานะครับแต่ว่าเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับจอมทัพของเรือใบสีฟ้ายังไม่พร้อมและอยากอยู่ต่อกับทีมอย่างน้อยจนครบสัญญาทำให้พวกเขาต้องผิดหวังแต่ครั้งนี้นักเตะจะหมดสัญญาไม่มีข้อผูกมัดใดๆเนื่องจากว่า ยังไม่มีการเจรจาในฉบับใหม่เกิดขึ้นกับทางซิตี้อย่างเป็นทางการนะครับ นั่นทำให้พวกเขาหวังจะคว้าตัวทางด้านเควินเดอบรอยน์ไปร่วมทีมได้สำเร็จในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบห้า ก็คือปีหน้านะครับก็ต้องมาลุ้นกันเลยนะครับเพราะว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับเควินเดอบรอยน์นะครับตอนนี้ยังไม่ได้คุยเรื่องสัญญาต่อกับแมนซิตี้ทำให้ช่วง ปิดฤดูกาลนะครับหรือว่าจบปี สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า เนี่ยซีซั่นเนี้ยเควินเดอบรอยน์ก็อาจจะย้ายฟรีนะครับทีนี้เนี่ยเราก็ต้องมาลุ้นกันว่าเควินเดอบรอยน์จะยอมต่อสัญญากับเราหรือเปล่า อาจจะเป็นปีต่อปีก็ได้นะครับก็เดี๋ยวมาดูกัน มาดูข่าวต่อมาข่าวที่สองบัลลงดอร์ยี่สิบแปดตุลาเปลี่ยนกฎ ไม่เหมือนครั้งก่อนๆนะครับที่ผู้ชนะรางวัลนี้นะครับรางวัลบัลลงดอร์นะครับจะไม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อเฟรนช์ฟุตบอลก่อนพิธีประกาศมอบรางวัลอีกต่อไปแต่จะให้สัมภาษณ์หลังจากเสร็จพิธีแล้วกล่าวอีกในหนึ่งก็คือผู้ชนะรางวัลนี้นะครับจะไม่รู้ล่วงหน้าว่าตัวเองได้รับรางวัลจนกว่าจะมีการเปิดซองเพื่อประกาศรายชื่อเพื่อคว้ารางวัลนี้พิธีประกาศและมอบรางวัลบัลลงดอร์ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับจะมีขึ้นในวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้นะครับ ที่ประเทศฝรั่งเศสกรุงปารีสนะครับตามรายงานของ The Atlantic นะครับเอาง่ายๆนะครับก็คือใครก็ตามนะครับที่ได้รางวัลนี้นะครับจะไม่มีทางทราบก่อนจนกว่าจะมีการเปิดซองนะครับถึงจะรู้ผลนะครับว่าใครที่เป็นผู้คว้ารางวัลบัลลงดอร์ในปี สองพันยี่สิบสี่ ไปครองนะครับก็ตัวเต็งหลายคนเลยนะครับรวมถึงแมนซิตี้ของเราก็มีหลายคนเช่นกันเอามาดูข่าวต่อมานะครับ Here we go เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรือใบสีฟ้าของเรานะครับได้ตกลงสัญญากับทางด้านฮูโก้เวียนาให้เข้ามารับไม้ต่อในตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬาฟุตบอลคนใหม่เพื่อคอยประสานงานกับเป๊ป กัวร์ดิโอลาแทนที่ซิกิเบกริสไตน์ที่จะอำลาทีมสิ้นฤดูกาลนี้นะครับ โรมาโน่นะครับได้ยืนยันว่าเวียนาจะออกจากสปอร์ติ้งลิสบอนและเริ่มเข้ามาทำงานกับซิตี้ในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก ก็คือจบฤดูกาลนี้ไปแล้วนะครับ สำหรับเวียนานะครับเป็นผู้บริหารหนุ่มไฟแรง อายุเพียง สี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นนะครับ ปัจจุบันนะครับดำรงตำแหน่งให้กับทีมดังในโปรตุเกสนะครับก็คือ Sporting Lisbon นั่นเองนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะครับและอยู่เป็นเบื้องหลังในการพาลิสบอนประสบความสำเร็จตลอดอีกทั้งยังมีแนวทางในการดึงผู้เล่นฝีเท้าดีสู่ทีมพร้อมทำกำไรจากการขายอีกหลายต่อหลายคนมาในช่วง สี่ ปีหลังสุดนี้นะครับอย่างเช่นนะครับมานูเอล อูกาดานะครับจากฟามาริคาลนะครับหรือเปโดปอโตจากแมนซิตี้และทางด้านวิกเตอร์เกียวเคเรสจากโคเวนทรีซิตี้นะครับ ถือว่าเป็นผู้บริหารอายุน้อยแล้วก็มีไฟยังมีแรงแล้วก็ยังมีความมุ่งมั่นที่จะทำทีมต่อนะครับ ทั้งนี้นะครับเจ้าตัวยังให้สัมภาษณ์นะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเป๊ปกัวเดียล่านะครับไม่ต่อสัญญากับแมนซิตี้นะครับ เขาบอกว่าเขาจะดึงทางด้านรูเบนโอโมริมนายใหญ่ของสปอร์ติ้งลิสบอนตามมาทำงานที่แมนซิตี้ด้วยนะครับหลังจากที่ได้บรรลุข้อตกลงเป็นผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่แทนซิกิเป็นที่เรียบร้อยแล้วจากรายงานสื่อแดนปล่อยทองนะครับหรือว่าโปรตุเกสนะครับเขาได้บอกว่า เวียน่านะครับเตรียมจะดึงโอโมริมนะครับตามมาทำงานด้วยกันในทีมเอทิฮัดสเตเดียมหลังพาทีมทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและเคยมีข่าวกับลิเวอร์พูลก่อนหน้านี้นะครับปัจจุบันนะครับสัญญาของเป๊ปกัวเดียล่านะครับกับซิตี้จะหมดลงหลังจบฤดูกาลนี้และยังไม่เป็นที่แน่นอนว่าจะอยู่กับทีมต่อไปหรือไม่หากต่อสัญญาโอมริมก็คงไม่ได้ย้ายมาแต่ถ้าเกิดว่าเป๊ปกัวเดียล่าของเรานะครับบอสใหญ่ในปัจจุบันของเรานะครับไม่คิดที่จะต่อสัญญากับแมนซิตี้นะครับทำให้เวียน่านะครับพร้อมที่จะดึงโอมริมมาแทนที่แน่นอนนะครับ ก็อาจจะนำเสนอให้กับบอร์ดบริหารได้พิจารณานะครับก็ฝีไม้ลายมือก็ถือว่าเข้าขั้นที่แบบว่าพอไปได้นะครับแต่ก็ต้องมาดูกันนะครับว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย จะจบอย่างไร มาดูข่าวต่อมานะครับสโตนบอกไม่สนเรื่องคดียังมั่นใจเรือเต็มร้อยจอห์นสโตนปราการหลังพันแกร่งของแมนซิตี้ของเรานะครับได้ตอบนักข่าวถึงวิธีการรับมือปัญหาที่เกิดขึ้นนอกสนามเกี่ยวกับแมนซิตี้เช่นการลาออกของซิกินะครับแล้วก็คดีความที่ยังดำเนินอยู่นะครับสโตนนะครับเขาได้ตอบอย่างนี้นะครับเขาบอกว่าผมไม่กังวลเรื่องพวกนี้นะถ้าผมควบคุมมันไม่ได้ก็จะไม่คิดอะไรหรือสนใจมันเลยมันอาจจะดูผิดแปลกไปบ้างในบางแง่บางมุมแต่ว่าผมจะจัดการกับมันด้วยวิธีนี้ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันอยู่นอกเหนือการควบคุมของผมและผมก็ไว้วางใจในแมนซิตี้มากๆและคนรอบข้างของผมก็เป็นคนดีผมมีแนวคิดที่เรียบง่ายมากเกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่ผมควบคุมได้และมีอิทธิพลและไม่คิดว่ามันจะแย่เกินไปจนถึงตอนนี้หรือบางทีผมอาจจะมีศักยภาพที่จะจัดการกับสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดดังนั้นผมจึงปล่อยมันไป นี่นะครับเป็นการให้สัมภาษณ์ของจอห์นสโตนที่ตอบสื่อนะครับเกี่ยวกับคำถามที่ว่าจะรับมือยังไงนะครับกับวิถีของนักฟุตบอลในสังกัดของแมนซิตี้นะครับไม่ว่าจากทั้งในทีมหรือว่านอกทีมนะครับหรือคดีหนึ่งร้อยสิบห้าคดี ที่ยังดำเนินอยู่ณตอนนี้นะครับนี่ก็คือคำตอบของจอห์นสโตนนะครับ เอามาดูข่าวสุดท้ายของ อี พี นี้กันเลยนะครับ ตาโอเล่เผยเป๊ปติวเรื่องจบสกอร์จริง อดามาตาโอเล่ตัวรุกของฟูแล่มนะครับได้ออกมาเผยบทสนทนานะครับระหว่างเขากับเป๊ปกัวเดียล่าหลังจบเกมที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เอาชนะไปได้สามประตูต่อสองเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเขาบอกว่าเขายอมรับนะครับว่าเป็นความจริงที่เป๊ปได้เข้ามาแนะนำเรื่องจบสกอร์ให้ดีขึ้นเขาได้ตอบอย่างนี้นะครับเขาบอกว่าหลังจบเกมเนี่ยเขาเข้ามาหาผมเพื่อบอกว่ามันเป็นเกมที่ดีเขาให้คำแนะนำบางอย่างกับผมเกี่ยวกับเรื่องการจบสกอร์ที่ผมมีในเกมนี้ผมรู้จักเป๊ปมาหลายปีแล้วและผมชื่นชมเขาเสมอเขาคือโค้ชที่ดีที่สุดในโลกอย่างไม่ต้องสงสัยเลยผมเจอกับเขาสมัยอยู่บาร์ซ่าตอนที่ผมย้ายไปแอสตันวิลล่าผมก็ยังโทรหาเขาด้วยและเขาก็เป็นมิตรที่ดีเสมอมานี่นะครับก็เป็นคำตอบของทางด้านอาดามาตาโอเล่นะครับที่ก่อนหน้านี้นะครับได้เจอกับแมนซิตี้นะครับ ตาโอเล่นะครับก็มีโอกาสหลุดไปถึงสามครั้งนะครับแต่ว่าไม่สามารถที่จะจบสกอร์แมนซิตี้ของเราได้นะครับนี่ก็คือคำตอบของเจ้าตัวนะครับก็ได้ออกมายอมรับว่าเออจริงครับ ทางด้านเป๊ปเนี่ยเข้ามาพูดถึงในการจบสกอร์ของผมจริงนี่นะครับก็เป็นข่าวทั้งหมดใน อี พี นี้ที่แอดมินได้นำมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างพูดคุยคอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับสำหรับ อี พี นี้หากแอดมินมีอะไรผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ